ขอบคุณค่ะ แหมไปด้วยกันไม่ได้แต่กลับด้วยกันได้นะ แหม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  วันนี้ไม่ได้มาในลุคผมตรงนะคะ เดี๋ยวจะม้วน ไม่ชินกับตัวเองผมตรงอะ ใช่คนเมื่อบ่ายไหมเนี่ย ใช่ค่ะ ทำไมหรอ มันไม่เหมือนเดิมหรอ ม้วนเสร็จค่อยลงไลฟ์ ใช่ ม้วนเสร็จค่อยลงไลฟ์ รอไอมาพอดี เมื่อกี้บอกแม่ว่าไปเที่ยวนะ แม่บอกว่า อีกแล้วหรอ ไปด้วยได้ไหม ไปสิ ไปไหม สวยจำไม่ได้เลยเหรอ <laughs> นานๆทีวันเว้นวัน ไปนั่งชิลหรือผับเลย ไม่ชิลนะคะ เพื่อนหนูบอกว่าอยากไปเต้น <laughs> เออไอต้าโคตรขำอ่ะ ไอมันบอกว่าไม่อยากไปเต้นแบบมืออาชีพ <laughs> เต้นมืออาชีพคืออะไรหรอ เห็นหลุดตลอด วันนี้ไงไอจะไม่หลุดนะ ไปเช้าเย็นกลับปะ ไปไหนอะ หมายถึงไอ้นี่เหรอ เขาค้อ ไปเสาร์อาทิตย์ นอนคืนวันเสาร์ เธอโยกอยู่ในฟอร์ <laughs> ถ้าไหวถ่ายมันมาด้วย ไหวอยู่แล้วโหระดับนี้ หืม ไม่อยากจะโม้หรอก เพชรบูรณ์เหรอ ใช่ค่ะ เชลซีแชร์อะไรให้ใครเนี่ย ไปอันนี้ก่อน <laughs> ใครเรียก ก็ถามว่าแชร์ไลน์ให้ใครหรอ แชร์ให้คนนั้นหรือเปล่า คงไม่หรอกเนาะ จะถึงแล้ว โอเค ขอม้วนผมแป๊บหนึ่งนะ สัญญาว่า2 ทุ่มได้ออก อะไรไอ ขอม้วนผมนิดนึง มันแบบ ลุคมันยังไม่คอมพลีทอะ ไปชุดนี้หนุ่ม อย่ามาชนแก้วแทบแตก โม ไม่ชอบให้มาชนแก้วอะชอบให้มาแบบ จ่ายให้อะไรอย่างงี้ <laughs> เตรียมตัวออกเที่ยวไหนครับ แถวนี้แหละค่ะ <coughs> แอบส่องถลายไปโดนรวมติดตามเฉย เพื่อนหนูน่ารักนะ ผมไปเที่ยวเพชรบูรณ์4 วัน ไปไหนอะ ถ้าด้วยกันก็เบียร์ refill โอ้โห ชอบเลยอย่างงี้ <laughs> แล้วมาไหมล่ะเนี่ยหนูก็ชวนอยู่ ม้วนแบบขำๆพอแบบไม่ต้องตั้งใจ เดี๋ยวไอ้มันด่า ขอบคุณนะคะ ยังรอที่เซ็นทรัลพี่ยังไม่เลิกรอหนูอีกหรอ <laughs> สวัสดีไอซ์ ทั้งชีวิตก็รอจริงเหรอคะ ไอไปเที่ยวด้วยกันไหม เที่ยวไหน ร้านอยู่ในซอยตั้งศิลป์อะ คิดถึงไอ นี่ไงมันบอกให้นัดมานั่งเล่นบ้านกูอยู่ สวัสดีน้องเนยคนสวยสวัสดีค่ะ จะวันเกิดกูแล้วคิดถึงวันเก่าๆเออว่าจะวันเกิดไอตาแล้วนี่หว่า งั้นรอนัดวันเกิดไอตาเลยดีกว่า โอเคไหม เดี๋ยวตามไปครับ แอบนั่งโต๊ะข้างๆ ไม่ไปดูคอนเหรอ ไปดูคอนจบแล้วมานั่งบ้านกูโอเคไหม ได้ไหมล่ะ คอนจบเที่ยงคืน แล้วไงหรอ จบเที่ยงคืนก็มาเที่ยงคืน โอเค โอเค บ้านเพื่อนอยู่เพชรบูรณ์แต่ตอนนี้ไม่คุยกันแล้วกับเพื่อนแล้วตอนนี้ ทำไมอ่ะ เราเป็นคนไทยเราต้องรักกันนะคะทุกคน อุ๊ยไอมาแล้วแน่เลย รีบทำผมก่อน